เราบ่
หลีกสเมลาสุมายืนหยังตันขั้นใดหลีกทำแม่
ไปอีกละ
มายืนตันขั้นดงขั้นใดนาที่สุดเต้นสุกับไปเปลี่ยนสุดเปลี่ยนหนังไว้เปียง มายืนตันขั้นใดกูสิย่างกับพ่อป้องยางแม่
เขาก็สิหลีกอยู่ดอกก็จะหายเลยโถ
หลีกแล้วเว้านั่นเว้านี่สุดจะเว้าสแตกหยัง
อุ้ย
กูมันรุ่นใดสูรุ่นใดผู้หลักผู้ใหญ่หูจักในแม่จะแต้มแก้ปานนั้น
ไม่ตาหาย
เป็นหางเคียงซื่อๆใส่สุดกุยหวดหวดกว่ามันแห้งเซินกาย
มันดึกฝน
ซักกับว่าซักพ่อเทีย เว้านั่นเว้านี่เว้าให้กูเสียหายหาย คิดว่ากูจะอยากอายคนบ่แต่งตัวกูกับแต่งตัวมีภูมิฐานไปแห้งแล้ว
เอา
เว้าบ่คิดว่าอันนี้อย่างจักเม็ดกูว่าจะว่าปากจะค้ำดอก
หายแล้วบาดเนี่ยถ้าบ่หายก็บ่เป็นตาเบิ่งอยู่
แต่กูมาเดินลอดถ้าแสดงอยู่นี่กูก็อยากอายพี่น้องบ้านกูขอบปุ่นไปแห้งแล้ว นิดหน่อยยังว่าเว้าจักสี่อีกมันสมควรสิเว้าว่า
เขาว่าจังได เครียดให้เขาว่าหยังเอาเขาว่าหยังเอา
มันสิว่ากูเครียดจังไหน เอียนั่นมันว่าให้กูว่างันน่ะ
วางได้เด้
มันว่าไม่ไงดักแด่จะมาคือเมียพญายทักษิณแต่พะนะ
เครียดย้อนคำนี้ติ มันบ่เป็นตาเครียด
เนี่ย
เพิ่นทั้งงามเพิ่นทั้งรวย
มันว่ากูคือเมียพญายทักษิณบ่ต้องเครียดติ
ว่าดีใจแล้วครับ
เอากูคือมาดีใจฉันว่างันเฮ้ยกูดีใจแบบไห้ซื่อๆโอ้ยบ่ว่าจะดีใจเลยอยากมาเบิ่งหมอลำ
เฮ้ยเจ้า บ่ดีใจดีใจดีใจ โอ้
ถ่ามาเป็นแรมปีแรมเดือนแห่งยานแต่เพิ่นว่าให้เรียนอยู่
บ่ เป็น 2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วแม่บ่ได้มาเรียนกุดข้าวปุ้นแม่
ตูดหน้าตูดหลัง
แต่นายอยู่กินแต่ก๋วยเตี๋ยวบ่ได้กินข้าวปุ้นยักเทียจนมาหอดกุดข้าวปุ้น
เอาอีกละ
มื้อนี้สิมาเบิ่งหมอลำคักๆซะดอก
เอาจังสิขออีก5 เพลงครับพระเวสสันดรชาดก
อีกหาเพลงล่ำติ
แมนครับ
โอเคอีกหาเพลง
เอาเบิ้งหางเครื่องเต้นซะก่อน
บ่เบิ่งดอกเบิ่งหางเคียงเต้นกูจะเบิ่งสแต็กแม่มันยังหางเคียงเต้นแม่งกูมักเบิ่งเต้นกูก็เบิ่งกบในของอยู่เฮียนกูซักกะแล้ว
เอา
ลำคาญสิเบิ่งหมอลำเลียงเป็นเลียงเป็นเล่าหุ่นแม่
แต่ว่าเรื่องอากาศบ่เป็นตะไว้ใจหมู่บ้านเฮามา
บ่ไว้ใจแล้วเมื่อวานกับฝนตกลิ้นแสงแสงแสงแส
โอ้หนัก
มือนี่กันไว้ก่อน
กันมองได้
ไปแก้เคล็ดแล้วฝังหัวจิงไข่เอาหักซี่ฟ้าสางหลัง
โอ้แกเคล็ดแกเคล็ด
ให้ว่าแถวบ้านกูนี่บ่ยั่งหัวจิงไข่ว่ากูฝังเบิดแล้ว
โอ้เจ้าเนี่ยบ่ผู้ฝัง
เอาแก้เคล็ดแม่สาวบริสุทธิ์ฝังหัวจิงไข่นี่ผลฟ้าบ่ตกวันนี้ให้หาเอาผ้ล
โอ ปา
ซอดแจ้งโคโล
โอ้บ่ตกแท้
สาวบริสุทธิ์ปากสยาง
เจ้านี่นะ
เออ
แน่ใจ
แน่ใจตัวแต่กูตดถึงกูก็เจ็บดากไปแห้งหรอก บ่ตกแท้นั่งเบิ้งยังสั
โอ้ยขายยากขายซา
เป็นหยังอีก
คักซักกันแม่นขายของนี่ล่ะ
โอ้ย
เศรษฐกิจกับบ่ดับบ่ดีก็ โอ้ป้าด
มันยังอีสานสม
เด้ ป้าดมึงคือแต่งตัวงามแท้
กะหีเขี้ยวนะ กูสั่งเว้ย
หาขวดทองมึงเอ้ยเบิ้งไปเบิ้งมาสมาคือมหาเทวีเจ้าแท้
ปังปุริเย่วัฒนีนี่
<laughs> สิว่าปุริเย่ปุริดากอีหยังเนาะเฮือ 4-5 ปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยเป็นแม่ค้าขายปลาหมึกขายมะม่วงน้ำงานนั่นล่ะเศรษฐกิจทั้งบ่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาหาขายผ้ายางว่าสิขายสมหมูมันสิไป
เตียอยู่
สู่อีนั่นบ่ได้อีก
เอามันเอาตองขายมันก็ได้เงินนี่นั่น
เออกูซื้อปั๊บ เทออกปั๊บว่ามีตั้งแต่ใบตองสมซ้ำนิ้วก้อยกูนี่กูสั่งคักซะเบย
เขาก็มาขายแต่คนโง่เท่าไหร่หลังห้างเขาโง่เบิดละโง่ดาบสอบ
กูเลยสั่งซะเว้ยเฮิมบัดนี้ก็เลยมาหาขายผ้ายางมือบ้านมือก้อนไปเรียนอยู่ค่ำสนดพี่น้องเอ้ยฝนตกแสงเสะแสงเสะได้ขายดีดีได้7-8 หมื่นผู้ได้ขายผ้ายางบ่เป็นธรรมดาเด้เขาเจ้าซื้อมากั้งหัวเนี่ยซื้อมาปูนางเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้ฟ้าฝนคือจังแจ้งเดือนขาวดาวแจ้งจังสี่เนาะเดี๋ยวค่อยบนบานสารกล่าวให้ฝนตกจะเข้าก่อน
ขอโทษ ฝันเอา ฝันเอา เลี้ยงฝน
สาธุในแม่ให้ฝนตกในแม่ผู้ขาสิได้ขายพยางคันบ่ตกคักๆให้พ่อลิ้นลิ้นสำใดสำหนึ่งเด้อสาธุให้มักเห็บลงพร้อม
นี่ นี่เออ
บ่ว่าแต่มักเห็บให้หมัดลงมานำเด้อสาธุ
เออเออเออออกไปอีสัตว์ กูสาแก้เคล็ดฝังว่าจังไข่กันฝนตกอีปอบนี่มั้งเฮ็ดให้ฝนตกมึงเมมึงจังไหนเนี่ยกูถามเนี่ยต่อ
เอา ก็ฝนตกกันตัวคันฝนตกกูก็จังสิได้ขายพยางแหม
เกิดฝนตกคนมาเบิ่งหมอลำหมอลำมาได้เล่นมึงสิขายให้หมาตัวไหนอีอันนี้
เออ
เอา
กูว่าแล้วอีแม่ค้าหนาหมานั่นตัวนี่
เอา
กูจำได้5 ปีที่แล้วมึงขายปลาหมึกย่างแม่นบ่
เออทำงานทำงาน
เอา
กูว่าแม่ค้า
อยู่ใส่
เอาปลาเอาเนี่ยเหม็นๆมายำนะกูวางสิแม่มึงให้เอาปิ้งขี่ไหมกูกินอีสันดาน เหม็นน่ะกูหมายถึงปลาหมึก
มันคนละคนอันนั้นฝีแฝด
ฝีแฝดติ
เออ
คือมันอีนี่อีสานสมตินี่
บ่แม่นละเนาะเออมายืนเฮ็ดแต่เสอีหยังอยู่นี่คือบ่ฮู้จักนั่ง
โอ้ยกะสินังละคนหลายโพด
บ่ อีกจักหน่อยหมอกลงได้เจเปียกดากเปียกก้นบ่เปียกเฉพาะดากได้หีเจ้าก็เปียกน้ำเอา
เออ เอาอีห่านี่แม่ หีกูเปียกกูไปเอาไดเป่าผมพองมาเป่าหมอยกูสันติ
ไอ้ว่าสิมาขายไอ้พยางสะดอกซื้อพยางซอย
บ้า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  เปลืองเงินเจ็บเงินไปแต่ซื้อเลขซื้อเบอร์พ่อเด็กรุ่นผุนยังสิไข่กลัว
มักเลขแล้วเป็นคนมักเลข
มักเลขกูซื้อเบิดวันละ 2-3 พันผุน
เจ
เออ
เจ้าไปยินเขาเว้าจักเทียตี
ไผเว้าหยัง
เอาซื้อเลขได้แตะกระดาษซื้อศาสตร์ยังได้ปูสีกันหันดี
เอามาเบิ่งจากอันดู
นั่น
คือว่าสิบ่เอาก็ไปจงเงินถึงเลข
นี่บรรยากาศดีได้อเพื่อนหลังฮะ
เอาของมีประโยชน์ก็ซื้อไว้สันลาดิษ
ไม่มีประโยชน์มองไหน
เอามองผู้สีกันนี่ดิ มึงเงินว่าทงหน้าดินไส้หลายๆโอ้ประมาณแต่มักล่ะกูนอนไข่อยู่กูกะข้านไปสีซะก่อนนี่จังมา
คือสิมักแห้งเนาะ
คือมึงมามัก
<laughs>
ซื้อในจักอัน
จ้าจ้าเอาเลยเลย
มันมีอันไม่บอกกับกูถามก่อน
เอาของใหม่ๆแหละเนาะเหือ
จากโรงงาน
ออกจากบริษัทเด้อออกจากโรงงานเด้อ
มันเป็นผายาง คือยอดผักบุ้งเป็นโรคก็เดิน
โอ้ อีปอบเนี่ยกันเบ้าซะ กูไปบ่เป็นเลย
รถหยอหยองก็เดี๋ยวกูเห็นเต้นยอดบักแตงกูเนี่ยเป็นยังสิ
เอากับพยางแหละซื้อซอย
พยางไม่ติ
พยางไม่ไหมล่ะ
ขันไม่ก็จะซื้อซอยยักอัน
มันไม่
สดสดร้อนๆเนาะ
โอเคเสีย
จ้าจ้าจ้า
ยาไก่กูแล้วมันสิหลอกกู
ว้าย สิมาเสียเสียจังไหนเก๋เด้นี่บ่เป็นเสีย
มีไม้สุดว่ามาผืนหนึ่ง หูแล้วกูว่าหมายถึงกูเสียนี่
ตี
อันนี้ละไม้สุดแข็งแข็งนี่
เอออะไรแข็งแข็งมา
ยแต่ว่าแข็งเอาข้างในเอาไม้ดามไว้เด้อ
บ่ดามเนาะ
ไม่ละบดิษ ไม่ละเหลี่ยม
จ้า
จักบาทละนี่
50 บาท
หืม
ฮือยัง
สิไป50จังได้ข้างล่างปกติเขาขาย20 บาทเนี่ย
เอาปกติเขาก็ขาย20 พันลาแต่ว่ามื้อนี้กูเห็นมึงรวยพูน จักเลดจักนาฬิกาจักแหวนกูเลยสิเอา50 บาทมันสิเป็นหยังเดี๋ยวนี้แหม
โอ้ย เห็นกูรวยซื้อกะทิขายแพงผิดปกติกูกะเงินเท่านั้นแล้ว
เอาสิซื้อเฮือบ่ซื้อเนี่ย50 บาทแหม
ซื้อกะซื้ออย่าปากดูหลาย
กระสันบ่มีหมองนอกหมองดังได้สันเอา
ซื้อกะซื้ออย่าเบาดู50 บาทติ
50 บาทจ้า
โอ้ย เงินแกงหายากมิแต่แบ่งพัน
ปาด โอ้คนรวยคนใส่แบ่งพันเด้ระดับคุณนาย
เอามา อุ้ย จะใส่แอปไทยสนะเด้อกูบ่มัก
บ่ใส่กลัวข้างไม่หันครบ7,000ยังเสียว
เราชนะเราชนะเรา
โอ้ยบางในแง่กันแบ่งแง่กัน
เราสัน อุ้ยจะไม่แง่คักแง่แน่เนาะเฮ้อ พูนเฮ้ยปานนั้นว่าเอาแบ่งพันจังไหนแบ่งร้อยตัวนี้แหม่
แบ่งพัน
เอา
แบ่งร้อย
นั่นล่ะกูพันไว้ในกระเป๋านี่แหม กูย่านมันเก่ากูเลยพันเป็นกลมๆหน่อยยัดยัดยัดแง่กันไว้นี่แหม
ห้าขวยามเงย สิว่าแบ่งร้อยกับบ่ว่าแบ่งร้อยเสร็จละเงินท่อนกูไปใส่ละ
เฝ้าท่อนมาเฝ้าท่อนมาอย่าลำไร
ท่อนก็สิท่อนอยู่หันละเฮ้อดีด
ครับ
อย่าว่าสั้นว่าสิยืมจัก50 บาทเนี่ย
เฮ้ยเสียวิจิตรลังค่าสตาร์เทคโอนเขาบัญชี500เสียใจด้วย
ยืมแน่บ่เนี่ย
ว่ามีขอใส่
เอาเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ขอ
เราชนะด้วยกัน
กษัตริย์เอาผืนละร้อยเนาะ
ว้าย
ไม่หยัง
มึงจะมาดูถูกกูคักแท้แต่พื้นละร้อยจะได้ตำรวจสั่งหลังกูแจ้งจับมาสำนี่
เอาจับคอหาหยัง
ข้อหาโกงกูนี่เราซื้อ50 บาทให้แบงค์ร้อยสิเอาเบิดวันนี้แหม
เอามันบ่มีเงินทอนแหม
แล้วมึงขายได้80,000เมื่อวานเอาไปโคตรแม่มึงใส่โย
โอ้ยขายได้70,000 80,000ก็ฝากธนาคารไว้หันตัว
และธนาคารเป็นพ่อมึงจะไปฝากมัน คือพอไว้กับเจ้าของหัน
กูเราสร้างซะเว้ย เดี๋ยว
เร็วๆเข่าเฝ้าท่อน
เดี๋ยวเขาจะใส่ตีมือให้หยัง
ลักษณะนี้มิตรประกาศละ
อีพอคณะกรรมการท่านประธาน
มันแม่น6060อีกดิ
โอ้ย บอได้ล่ะ แด่ขอความกรุณานะเอื้อยข่อยตาพอดี แป๊บนึง
ซ้ำนี่กะสิอ่านบ่ออก
อ่านออก
อ่านแม่ลุยมึงใส่แว่นตา
นั่น ทีมไม่กูดีดี กูสิอ่านมาจังใดละสู
บัดนี้เขียนมาเขียนสัดๆเจนๆนะยุนทั้งเวทีมันบ่อยหงเนี่ยไฟซ่องนานเนี่ยลอยหลอด
เอา รถทะเบียนเอา อ่านได้ก็แล้วกันเด้อ
ก็แค่ว่างน่ะคันจะแม่นน่ะ
รถทะเบียนกับซีเมนก่อไก่ออ่างนี่ละ
น่าจะเป็น คันไม่มีหัวไปหันจะเป็นท่อทหาร
เอา5901อุบล เด้อ5901อุบล
อีกตัวหนึ่งตัวนึง
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง9834อุบล
หูแล้วล่ะ
กรุณาไปเขียนรถเนี่ย
เดี๋ยวบอกเพิ่นก่อนบอก คือว่าขันมุผู้ใดให้มาประกาศทะเบียนรถง่ายรถง่ายแล้วเด้อพี่น้องบอกกันชัดแจ้งก่อนเพื่อความรวดเร็วในการแสดง เฮ้ากับตาบ่ค่อยดีปานไหนมิแต่ผู้เฒ่าๆเพราะว่าไฟซ่องน่ะดู
เท่าแต่มึงตีกูไม่ได้เท่า
นั่นละเลยบอกพี่บอกน้องว่ารอบครอบเนี่ยมันยังบ่เสียเวลา
เขียนตัวยังไง
คันเป็นไปได้นั่นสุกรถมาพี่รถตุกข่อยจะไปอ่านป้ายเอาดอก สุกมานี่มันนานาขอทางมันเราข่อยจะไปอ่านมันยังไง
แล้วเสียเพื่อนให้ประกาศหายัง
เอาเพิ่นประกาศหยังสัน
ขันสูงไต้ก็มันสิมันประกาศตัวนี้
เพิ่นประกาศเขียนรถตีเอากับเพิ่นกับสุกรถมาสักกันแล้วมันจะเป็นหยัง
รถยนต์เด้บ่แม่นรถอยู่น้ำหนู
ท่านประธานสภานะ
เอาประธานสภากันสิมีค่าต่อกันตัว
บอก
ประธานสภากันสิมีค่าต่อกันตัวหนังสือมุนปะนี่
ก็สร้างหรอก
หลานกูอยู่ป.1เขียนเป็นโตก็นี่เดี๋ยวกูจะบอกให้
เอาตกลงจีบ่มีดอกจะมาสั้นมาซี่ยืมจะ50 บาทเนี่ย
นั่น
ไม่หยัง
ตีลูกหลุยกำลังประกาศทะเบียนรถสิมายืมเงินกูว่านี่แหม
เอา
ยืมจะไหนกูให้แบงค์ร้อยไปมึงต้องสมควรที่ท่อนกู50นี่เดียวนี่
ท่อนกับสีท่อนอยู่หันละแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบ่ง50บ่มีข่อยเลยว่าสิยืมเจ้าสันเด้เดี๋ยวนี้แหม่
บ่ให้ยืมก็บ่ได้เงินทอน100ไปเลย
ก็สั่นผืนละร้อยได้เอา
ตายซะซื่อๆคันกูบ่ให้ยืมกะสิบ่มีเงินทอนกะสิบ่ได้เบิ่งมาล่ำเป็น
บ่ได้เบิ่งแล้ว พญดิตกับบ่มี
คันยืมแล้วจะลืมขึ้นล่ะ
ขึ้นแท้ละ
ยากเว้ย
สั่ง
นี่ล่ะพวกมักยืมเงินคนเอะอะแน่ยืมของเจ้าของมีบ่ใส่
พจุ
มึงยืมจักบาท
50 บาท
อ้าว ยืมแล้วมือไหนให้ระบุมือมาโหลดไปสิขึ้นมือไหน
โอ้ยยืมอยู่ใส่กับสิใส่อยู่หันละ
เอ้า มันก็ว่าจังสันหัน
เอากระบาจังสันละเนาะ
เกิดมึงยืมยุกุดเขาปูนอีก10 ปีจะไหนมากกูถือว่าได้10 ปียังสิได้สิ
เอาก็สิให้ละแม่ดอกขนาด
บ่เอาดอกเอาต้นกับพ่อ
ซื้อ100แม่นบ่
ซื้อ100มึงต้องทอนกู50
ต้องทอน50 บาท
กูให้กูซื้อแบงค์ร้อยแต่ว่ามึงต้องทอนกู50
กูเริ่มสับสนกับมึงเหรอ
50ให้แบงค์ร้อย
ตกลงกัน150นี่แม่นเงินกูเบิดแม่นบ่
บ่แมน กะโหโย กูเอาแบงค์ร้อยให้มึงแต่มึงต้องทอนกู50เพราะกูซื้อแค่50บาทนี้มึงเลยยืมกูอีก 50มึงต้องทอนกู50มันยังสิหายกัน
อธิบาย
เข้าใจบ้านี่
เฮ้ยมึงงงบ่ลุย
แล้วกูสิได้เงินมึงมาบัดนี้
เอานี่เด้มึงกระทอดกู50กับมึงเอาไป50แล้วนั่นเด้
กูสับสนเอาไป
เออ
เฮ้ย
ที่ยังมากแค่50เท่านี้ก็โง่อีสันดาน
เอา
สมควรจะเป็นแม่ค้าตลอดชีวิต
หือ แล้วกันมั้ยนี่
ก็แล้วกันตัวน้องมันทอนไปแห้งละแม่
เออเนาะ
เอา
เอา ลุย
ฮะ
แมนบ่หือ
สีแมนคือเด้เพราะว่าเงินลอยอยู่ในมันอยู่ในข่อย
ก็ที่แม่นตัวน้องกษัตริย์ประธานสภาสิมักกูติ
เออ
ที่ไม่ให้ประกาศนั่นกับเพิ่นมักกูเดี๋ยวมันยังให้ประกาศ
เจ้ ผืนเดียวมันบ่พอนางเดี๋ยวเขาว่าเอาสองผืนซะ
บอผืนเดียวกับพ่อแล้วสองผืนกันยากอีกสองผืนกูให้แบงค์ร้อยมึงก็สิยืมกู50อีก
เอา
น่าน
ข่อยบ่ยืมดอกบัดนี้เพื่อพี่เพื่อน้องตัวเอาสองผืนซะไปยัง
บอ ผืนเดียวกูก็นอนได้แล้วบ่เอาหลายผืนดอกพี่น้องอยู่นี่บ่ไม่ได้นามสกุลคือกูจะค้นดอก
น่าน
อุ้ย
มา
กูสร้างไอ้ซุมหมูขีตานี่หีหมินนี่
บ่แม่นดอกตั้งแต่มูว่าขีตานี่กับแม่นนี่กันละกันมันฮ้อน
กูสร้างวะ
ไปเฝ้าหนีบ่มีน้ำหูน้ำตาน้ำดอก
สร้าง
พ่นลูกสาวกูเนี่ยกูไปเบิ่งจะเข้าถือไว้
เขาเอิ้นกูน้ำ
มันเอาอย่างละมาให้
ก็สิมาแกงม่อนตัว
โอ้ยแม่มึง ขอบคุณคุณลูกค่ะ ใจหอดแตงโม่บัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอามาฝากไปน้ำกูเนี่ย
บ่ฝากดอกกูขันเสียดอกเอาดิดว่างไว้ให้กูเนี่ยดิด
เฮ้ย
เอาบอกโม่พันไหนมันก็เป็นบอกมันก็เป็นยังเสียงโม่พันไหนเด้
ว่างไว้ให้แน่ เอาบักโม่มันก็เป็นบักโม่น่ะมันอยู่ในห้าง
เอาดิ
เฮ้ย
เอาอีกแล้วต้มกูอีกแล้วอีนี่
มันก็
กูงง
ขันหมอลำเลยนะปุ๊กกูสินอนทา
ห้าเพลงห้าเพลงนะพี่แว่นห้าเพลงห้าเพลงครับนอนฐานปะ
หาเพ่งเล่นแม่นบ่ นอนทาข้าวเดียว
โอเค ว่าเงินบักโม่ในห้าง แม่นลีจริงเหรอเออแม่นลี มันติดกันเคยเบิกบอนเงินไม่ฮะนะ ธนาคารมันตีกันเขาใส่น้ำลายแล้วก็ขยี้ขี้มันก็ออก
มันติดกัน ติดกันน้ำลายออก
เนี่ย บ่ออกดอกไม่ซ้ำนี่เอื่อย
เฮ้อ ผืน50 บาทมีเท่านี้ติ
เออ
โอ้ย ข้างหิมหีกูไฟหนึ่งกับบ่มี โอ้ยอีหยังกินแม่มันไงเหรอ แม่นถึงที่ข้างมิดหิมหนึ่งอีกหิมหนึ่งก็จะทั้งดินโจดโกดที่บ้านนี่
เฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
หมดแดงน้อยก็จะจอกูที่บ้านนี่อันมูโปโปน
ดีตัวโอ้ยอยู่
โปให้มันที่โหดซิบได้ที่บ่โปข้างหนึ่งลกโปกติ โอ้ย นี่แม่ค้า คุณแม่ค้า
ไปไกลแล้ว
จ้า
โอ้ยเล็บกับบานมือจะคอง
แม่หยังจ้าเจ้าเสียวอีกผืนหนึ่งติเจ้
กูที่เตะปากเอาแล้วมึงกับเบิ้งแน่นี่แม่
แม่หยัง
ผ่ายางมึง50 บาทนี่แม่
เอากับผืนละ50 บาทข่อยก็บอกว่าเอาสองผืนสองผืนคือเบาสนะ
ไม่เอาหาผืนกับว่ามิดกูดอกเนี่ย มาขายแม่มึงจะได้ตัวคุกซอยสิ้นตากแหงเมื่อวานกับตอนไงก็นี่
เฮ้ย โพดพ่อมาโม่มาแกงข้างเนาะเอาสองผืนนั่นแหละไป
บอ ที่หลังใหญ่จังสี่อีกจะขายตลอดชีวิตบ่ ขายมืออื่นกูจะบอกตำรวจจับข้อนี่
ปาด
นั่น
แล้วเจ้าสินั่งจังไหนล่ะบัดนี้
นั่งบ่ได้กูสินอนเอากันเลยตัว
นอนแบบใด
นอนแข้ง
แข้งแบบใด
บ้านพอมึงแข้งเอาหัวตั้งดินตีขี่ขา
น่ะ มันผิดอยู่บ่ได้เอา
มันเป็นสิบ่วิทย์แต่กันนกบ้านตัวแห้งแปดตัวมันง่อยสายไฟใช้เดียวจนออกลูกออกหลานเป็นโคตรมันอยู่ได้ ปูให้กันน่ะปูอย่างเดียวบ่ต้องเอาน้ำเต้าเด้อ
ขี้ที่ครับ
เป็นหยัง
กูบ่มักตด
ใกล้สิฮอดสงกรานต์ละผ้ามูเล่นที่ดี
ลุยมืออื่นมึงเอาผืนใหญ่ก็เห็นมันปูยาก
เอาสินอนจังไหนล่ะบัดเนี่ย
นอนจังไหนมันบิดจริงได้อีหลีเป็นไหนเป็นไหนแน่เป็นไหน
กันโอ้ย มาคือนอนดีแต่ละล่มเย็นวูดวูดเดียนอีเกิ่งหะกับขี่ฟ้าทวนทวนอยู่พุ่น
อีเกิงอยู่ไหนสปอร์ตไลท์ตัวหนน่ะ
เอาตี
ตาบ่ดีไปเฮ้อ
กูสมมุติเนาะเฮ้อ
โอ้เด็กหน่อย
ทางพุ่นเอาสองผืน
อ้าวอ้าวเอาอีห่านี่แม่
แต่
จังไดจะขวมกูย่อยๆจังสั้นป่ะนี่เอา มึงหมายก็จังไดจะขวมกูจังเสีย กูมาเป็นคนตายมาเป็นขอนไม้ย่างขวมน้องๆวันนี้แม่พี่น้อง
เจ๊
แต่ลูกคอยขวมคอยกระเตะแขวมาแล้วแม่
เจ๊
มึงเป็นหยัง
หัวมึง
หัวกูเป็นหยัง
หัวมึงผมมึงหลุด
มันสิหลุดไปใส่หัวกูจะหัวกูแต่แท้อีสันดานเว้านั่นเว้านี่
โอ้ ย
แด้
นี่แหม ผมมึงมันหลุดบัดนั้นว่าคุณหญิงคุณนายถอดหัวออกแล้ว สมคือบังโม่เท่ละ พูดนะผมมึงมันหลุดมาเดีย
กูมานายแต่หัน
นายยัง
สั่งเสริมสวยมันก็มักง่ายเกินไป กูบอกว่าเอากาวลาเทคถอกใส่หัวกูหลายๆจังเอานี่ติด มันมาติดแม่มันยังจังเสีย
ว่าตะปูน้อยเลยไปงวดนา
เฮ้ยเฮ็ดหยังก็ได้เฮ้ย
ตี อย่างงี้
กูตกใจเง่าเจ้าของ กูอ่านผีกองก้อยเฮ็ดคอยอ
ไปไปไป
ไปดอกลำคาญ
ไปหนี 5 ขวบมึงเอ้ย กูได้กระเป๋าบักโม่หมาตัวใดมาถิ่มไว้นี่เหรอ
เอาของหมาก็เอาโลดคันว่าเป็นของหมา
ฮะ เอาไปรถของหมาเอาไปรถ
บ่ประกาศตัว
บ่ประกาศบ่ประกาศของหมาเอาไปรถ
โอ้ยบักโม่หมาตัวไหนวะ
เอาพี่น้องหัวกับหอกกับฝ้าวเขาสู้ด้านในครับอีกจะน้อยล่ำให้พี่น้องได้เบิ่ง
สุกบ่นอนเนาะ
เดี๋ยว
กันแล้วประถมบันอีหยังอี
กูเริ่มเดี๋ยว
อีหยังอีก
สิประกาศให้หนังกูลืมกระเป๋าก็บักหม้อไว้นี่มังหันแหม
อีหยัง
กระเป๋ากูก็บักแตงโมกูเอาใส่ฉล้อมไว้นี่แหม
เจ้าได้ยินไอ้ลุยวางไหนวะหัน
มันมาพ่อบักหม้อหมา
นั่นละ
นี่แสดงบักหม้อเลยว่าหันของกูตัวนี่
ก็ของหมา
เอาของหมาติ
ไปได้
ไปหาเซิงสะก่อนเขาว่ากูเป็นหมาคักแล้ว
เมื่อคืนได้อะไรเปล่า